ครับบทเรียนนี้จะเป็นการ ใช้ตัว Unreal Engine นะครับในการสร้างระบบ เอ ไอ ง่ายๆ หรือ Simple เอ ไอ ให้มันวิ่งไล่เรานี่นี่คือตัวอย่างคือ เอ ไอ มันจะวิ่งตามเราไปเรื่อยๆครับเราต้องทิ้งระยะห่างกับมันประมาณหนึ่งคือ เช่นกระโดดนะฮะกระโดดเสร็จมันจะวิ่งชาร์จเราเลย แล้วมันจะหยุดข้างๆเรานะครับ โอเคครับผมเราจะมีตัวท่าจำเนาะตอนนี้จะมีท่าจำเราจะทำแอนิเมชันท่าจำนะครับ ที่เคยให้ดาวน์โหลดไปแล้วนะคลิกขวานะครับแล้วก็ทำการ create สิ่งที่เรียกว่า Animontage ผมจะตั้งชื่อว่า jump montage นะครับ แล้วก็จะมีท่า jump montage ขึ้นมานะครับตรงนี้นี่คือท่ากระโดดของมันผมขออนุญาตลากไปปล่อยเป็นแท็บหนึ่งนะครับ jump montage มันจะมี rate scale เนาะ อย่างนี้แล้วกันช้าๆ ศูนย์จุด ห้า เหมือนโดดอยู่ในอวกาศนะครับหรือจริงๆก็มันแล้วแต่นะว่ามันจะยังไงนะครับตรงนี้ ผมใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราจะไปแก้ไขที่ตัว editor คลิกที่ตัว third person แล้วกด edit third person ครับมันจะเปิดหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาครับผม เราเคยทำในส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนของตัว input action นะครับก็คือคลิกซ้ายแล้วมันก็จะทำท่าโจมตีเนาะผมได้ทำการเปลี่ยน animation โจมตีไปนิดนึงนะครับ เราจะวิ่งไปหา jump ครับผม jump ตรงนี้ปกติมันอยู่ตรงนี้นะ jump jump ขณะที่ไอ้ตรง jump นะครับเราจะแก้ไขตรงนี้ครับผมลาก ใช้ play montage อืมเจอละ มันจะทำท่าไหนครับมันจะทำท่า jump montage ที่เราสร้างขึ้นครับแล้วเราก็ลาก mesh ตรงนี้ mesh inherit ลากไปโยงกับ skeleton กด compile หนึ่งรอบครับผม ลองกด play รอบหนึ่งเพื่อเล่น โจมตีผมเปลี่ยนจากท่าชกเป็นท่าฟันแล้วนะครับผมจะทำเป็นท่าฟันนะครับเวลากระโดดครับ นี่ นี่ก็สไปเดอร์แมน ท่าแอนิเมชันท่าจัมมาละปึ๊บนี่เห็นไหมฮะ นี่คือท่ากระโดดนะครับเราทำท่ากระโดดได้แล้วนะครับต่อมาเราจะทำในส่วนของ เอ ไอ เป็นหลักครับผมในเมื่อเมื่อกี้นะครับ Mixamo มัน มันมีตัวที่เรา น่าจะใช้ได้ดีกว่านะครับเจ้าตัว robot เมื่อกี้เนี่ยนะครับตัวนี้ เจ้าตัว robot เดี๋ยวผมหาก่อน character นะครับ robot ตัวนี้นะครับ use this character นะครับชื่อ Vanguard กดดาวน์โหลดเข้ามาครับผมแล้วทำเป็น T-pose นี่แหละดาวน์โหลดตัว T-pose นี่แหละ Vanguard นี่แหละเอาเจ้า Vanguard เป็น เอ ไอ แล้วกันนะครับให้เจ้านี่มันวิ่งตามเราแล้วกันนะครับนะครับคลิกขวา new folder เอ ไอ นะครับ ดับเบิลคลิกในโฟลเดอร์ เอ ไอ แล้วเราก็จะไปเอาเจ้าโมเดล Vanguard ตัวนี้ลากมาปล่อยนะครับ อืม ให้เลือกตัว template ของ player skeleton นะครับ แล้วก็กด import all ไปเลยนะครับ player skeleton และ import all ไปเลย มันก็จะเอาเจ้า เอ ไอ ก็คือเจ้าตัว Vanguard เนี่ยมาเป็น มาเป็นตัวที่เราต้องใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ Vanguard คลิกเข้ามาเห็นไหมฮะตัวนี้เลยที่เราต้องใช้มันนะครับเอา alternate แล้วหมุนดูนะครับ เบื้องต้น โอเค เราไม่ต้องสนใจครับ เราใช้ชุดชุดการ develop เดียวกันกับ Blueprint คลิกที่ third person แล้วก็ทำการ duplicate ตั้งชื่อว่า เอ ไอ character นะครับ แล้ว double click ที่ เอ ไอ character มันจะไปที่ viewport นะครับ กดที่ตัว player ตรงนี้นะครับ alternate หมุนดู เปลี่ยน player เป็นตัว Vanguard นี่ นะครับ Vanguard Material เจ๊งไปแล้วนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมาแล้ว มันเครื่องผมก็โหลดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัว Vanguard จะทำท่าทางอะไรกด compile รอบหนึ่งก่อน compile โอ้โทษทีทำการลบ Camera ของ Vanguard ทิ้ง แล้วก็อย่าลืมลบ Camera Boom ด้วยตรงนี้นะครับ ลบทิ้งไปเลย กด compile แล้วกด save รอบหนึ่ง compile ตัวสคริปต์ก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็กด save ก่อนหนึ่งรอบ หลังจากนั้นออกไปข้างนอกที่ scene นะครับ พอออกไปข้างนอกที่ scene แล้วเราจะทำการ เลือกตัว node ของตัว เอ ไอ มาใช้งานนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะทำการลากเจ้าตัว เอ ไอ Character นะฮะไปวางที่ที่มันควรจะอยู่ของมันลากไปปล่อยบน scene เลยนะครับ นี่คือจุดที่ เอ ไอ Character เราวางอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็จะเอามันไปวางไกลๆหน่อยนะครับ ไกลๆ เวลา control ตอนนี้มันจะรับค่า response เดียวกันกับ player ครับ ลองกด play ดูฮะแล้วลองหมุนดู เห็นไหมเวลาเดินมันก็จะเดินตามเรา เราหยุดมันก็หยุดตาม นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำการ edit ค่ามันออกไปนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ มันจะมี edit เอ ไอ character ครับ มันจะมีชุด event graph ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ เช็คแล้วน่าจะได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะไปที่ setting นะครับ แล้วเราจะ ทำการเอาไม่ดิที่ blueprint นะครับ blueprint กด open level blueprint ครับผม มันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แท็บใหม่นี้เราจะทำการเซตค่าการทำงานของ เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่เราจะเอามาใช้งานมันคือ level blueprint นะ คลิกขวานะครับ get controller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  นี่มาแล้วนะครับ get controller นะครับ มันจะเอาเจ้าตัว เอ ไอ character เนี่ยมาด้วยทันทีเลยนะครับ เอ ไอ character จะมาด้วยทันที เสร็จแล้วเจ้าตรงนี้ครับผม return values เราจะใช้คำว่า simple move to actor เนี่ยให้มันวิ่งไปหา actor ก็คือเจ้า player แหละเนี่ย go ตรงเนี้ย player เราก็ต้องไปเอาสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ คลิกขวา player pawn get player pawn player pawn ใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บ ตำแหน่งนี้ลากกลับไปหาคำว่า event tick เนาะให้มันติ๊กเมื่อไหร่มันเจอให้มันติ๊ก event tick นะครับ หลักการคือมันจะวิ่งไล่ player เรากด compile กด save นะครับ พอกดกลับไปเล่นเกมก่อนเนี่ยเนี่ยถ้าเรากดกลับไปเล่นเกมนะกด play นะ เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นเดินตามเราเลยนะครับ มันจะไม่ได้เดินตามเราเลย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละ สิ่งที่เราต้องทำในส่วนหนึ่งก่อนที่จะให้เจ้า player มันจะเจ้าตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะวิ่งตามนะครับ เราต้องไปที่ all class ตรงนี้ครับ หา nav mesh นะครับ navigation date เนี่ย mesh นะครับ mesh bound volume นะครับ ลากมาปล่อยนะครับ พอลากมาปล่อยแล้วเนี่ย กดดูดิ มันคืออะไรเอ่ยนะครับ ทีนี้คือการทำท่าเดินให้กับมันครับผม ตรงนี้นะครับ เอาละผมจะวางในตำแหน่งที่มันควรจะวางก็คือตรงกลางฉาก แล้วกด Space Bar สองทีนะให้มันยืดนะครับ ผมจะไม่ให้มันยืดสูงเกินไปนะครับ นี่คือตัวตำแหน่งที่มันจะเดินได้เนาะ ผมก็จะให้กลางๆหน่อยแล้วกัน กลางๆ Space Bar แล้วก็เลื่อนที่อย่างนี้เอานะอย่างนี้เอาเลยดีกว่า Space Bar สองที ยืด หมุนดูก่อนดิ ให้มันเดินได้ ตำแหน่งที่มันเดินไม่ได้ มันก็ไม่สมจริงเนาะ เราก็ต้องอยู่กลางๆหน่อย Space Bar สองทียืดนะครับ อืม ประมาณนี้ อืม พอดีนะครับ ก็คือมันจะ cover ตำแหน่งที่มันวิ่งขึ้นไปข้างบนบนบันไดได้ด้วยนะครับตามเราบนบันไดได้ด้วยนะฮะ กด save นะครับ กด save current นิดนึง แล้วก็ทำการ run ดีกว่านะ run ก็ขออนุญาตเลื่อนจอให้มัน play ได้นะครับ play ปุ๊บมันวิ่งมาหาเราเร็วเลย ผมมั่นใจ โอ้โห มันวิ่งมาอย่างนี้เลย มันยังไม่ทันแสดงแอนิเมชันเลยนะครับ ความเร็วของมันไวมากนะครับ กระโดดหนีนะครับ มันก็จะวิ่งตาม กระโดดหนีขึ้นไปข้างบน ดูดิจะตามไหม โอ้เนี่ยมันก็จะหลบ หลบตามบล็อกนะครับ อืม วิ่งเดินขึ้นมาตามมาถึงข้างบนจุดที่มันเดินไม่ได้มันก็จะไม่เดินนะครับ นี่ พอลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะวิ่งตามมานี่คือรูปแบบของการทำตัว Navmesh Animation นะครับจริงๆมันใช้ตัวรูปแบบอื่นได้นะอย่างตอนนี้คือเจ้านี่เนี่ยมันไปใช้ State นะครับ Player Animation ที่เราทำไว้นะจริงถ้าเกิดมันใช้ตัวนี้ได้ผมจะลองดูนะว่ามันใช้ได้ไหม Animation Blueprint เนี่ยตัวเนี้ยตัว Third Person Animation Blueprint นะครับ กด Play ดูสิ ไม่ได้นะครับ ก็คือใช้ตัว Player กด Play นะครับก็วิ่งหนีกันไปนะครับก็วิ่งหนีกันไปแล้วกันนะครับตรงนี้ก็ตัวอย่างนี้ก็ง่ายๆครับผมเป็นการ ฝึกทำตัว Simple เอ ไอ นะครับแล้วเราก็มาหาวิธี balance ให้กับมันดูนะครับว่าจะให้ทำยังไงให้มันวิ่งช้ากว่าเราหรือเกิด แอนิเมชันอะไรบางอย่างเวลาที่เราโจมตีโดนมันครับผมนี่ก็ในบทเรียนต่อไปก็จะเป็นการทำอะไรพวกนั้นครับผมว่าการดูแบบ การโจมตีมันละมันจะสู้กับเรายังไงหรือมันจะวิ่งช้ากว่าเรายังไงจะเป็นบทเรียนต่อไปครับ